แม้เจ้านายอยากให้อยู่สู้แต่ผมขอบายบายแล้วกันครับ ฝากสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานว่าเมสันกรีนวูดได้ทีมใหม่แล้วและเตรียมจะบินไปทำตามขั้นตอนในเร็วๆนี้โดยมีรายงานว่า แม้เอริกเทนฮากอยากจะให้กรีนวูดได้โชว์ศักยภาพส่วนตัวของเขาในช่วงปรีซีซั่นนี้แต่มีรายงานว่ากรีนวูดมีความต้องการที่จะย้ายออกจากโอลด์แทฟเฟิร์ด โดยมีข้อมูลเผยเพิ่มว่าอตาลันตาทีมดังในอิตาลีได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับนักเตะไปแล้ว และคาดว่าจะมีการพบเจอกันที่อิตาลีในวันอังคารนี้ซึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าแม้นักเตะจะได้รับความสนใจจากยูเวนตุสทีมดังในอิตาลีแต่ก็ say no และตอบรับกับอตาลันตามาแทน ซึ่งคาดว่าเพื่อโอกาสในการลงเล่นมากขึ้นกว่าการอยู่ทีมใหญ่ๆนั้นเองสำหรับผลงานของเมสันกรีนวูดกับปีศาจแดงลงเล่นไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนัดทำไปเจ็ดสิบเก้าประตูยี่สิบสี่แอสซิสต์